สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะ มื้อนี้ปู่ขุนก็สิได้จัด ลาวพัฒนาเด้อ วันที่ยี่สิบสามมื้อนี้ ปล่อยลาวพัฒนาต่อมั่งหนึ่งกันกะ บอกไปได้น้อยน้อยนึงละ สายก็เลยเข้าก็เลยได้ยุติไว้ก็สิได้ทำใหม่ ก็วันที่ ยี่สิบสามเอ้ยยี่สิบสองที่ผ่านมากะ ของปู่กับเขาเลขวิ่นเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ เลขหลุดกะ หลุดสามหลุดสี่ก็ได้สี่อยู่พี่น้อง ไปได้อยู่ผ่านได้อยู่เนาะ ภูเขาวินภูเขามาวินมาหลุดผ่าน ติดตามได้อยู่เดินได้แล้ว หลุดไปสองจากหลุดไปสองเที่ยว เดินได้แล้วเขามาเดินเป็นปกติแล้วนะพี่น้องนะ มีแต่สิแตก ต่อไป เขามาเดินเต็มตัวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเขามาเบิ่งมาชมมาเชียร์มาแชร์กัน พอได้ติดตามก็ได้แล้วก็เขามา เบิ่ง ว่า ตัวใดมาตัวใดหยุด ตัวใดเดิน สังเกตเอาเด้อพี่น้องเด้อปู่กับฟันไปตาม ที่ว่าหลักการของเลขที่สิมานั่นละ ปู่กับฟันตามนั่นละไปครับ ปู่ฟันไปแล้วขันว่ามักว่าประทับใจก็จับเองอันในวินนั่นเด้อพี่น้องเด้อ ในวินก็จับกันเอง จับกันเองเขามาจับกัน รุ่นกัน ไผติดตามกะ ให้มาเชียร์มาแชร์กันตามกันไปได้อพี่น้องเด้อ อย่าหนีจากกันไปเด้ มันหลุดมันก็บ่หลุดโดน หลุดก็หลุดเที่ยวหนึ่ง ถ้าหลุดเล่าก็เอา ห้าน้อยแก่กันอยู่นี่ละมันมีหม่องแก่อยู่เนาะ เล่ารายวันเล่าสามัคคีก็มีให้แก่เล่าพัฒนาหลุด เล่าสามัคคีก็มีให้แก่อยู่เล่ารายวันก็มีให้แก่อยู่ สี่เล่าพุ่น ห้าน้อยอีกโอ้ยสนุกเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ แต่ละมือนี่ บ่ได้หลุดเมียบ้านมือเปล่าดอก ไล่ติดตนติดโตไปแท้นะพี่น้องเนาะติดตามปู่ขุนติดตามช่องสิบหกพารวย channel ช่อง ถ้าคุณพารวยเด้อ สองช่องนี่ละอย่าข้ามโฆษณาปู่ เดี๋ยวนี้ปู่ก็บ่ ได้คอยปล่อยให้พวกแอดมินเขาเจ้าไปได้ดอก เพราะว่าบ่ให้สัมภาษณ์เขาเจ้าก็เลยบ่มาสัมภาษณ์ จุดกันสัมภาษณ์เขาเจ้าสิเอาไปปล่อยบ่เอาไปปล่อยก็บ่ฮู้จักคือกัน ให้เขามาเบิ่งปู่ขุนตรงๆเลยคือช่องสิบหกพารวย channel กับช่องตาขุนพารวยเด้อ ให้เขามาเบิ่งตรงๆเขามาหากันตรงๆจะได้เห็นของดี ได้ติดตามกันตลอดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งกัน เอาบ่หลายใหญ่ห่างเวลาก็ไหลเข้ามาแล้วเนาะมาเบิ่งกันเด้อ บางหนึ่งก็เขียนไปหน่อยหนึ่งละ จะสายเข่าก็เลยหยุดไว้ เลยเปิดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เริ่มใหม่ ของวันที่ยี่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ อัดคือทำคลิปอยู่นี่ก็วันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสี่พุธที่ยี่สิบสี่ ก็มี เลขตั้งหลักก็เอาเข้ามาแล้วพี่น้องเลขวิน มีอยู่เกตโต ก็มี ศูนย์มีหนึ่ง มีสองมีสี่มีห้ามีเจ็ดมีเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้ามีเจ็ดโตเนาะพี่น้องเนาะเลขวิน มีอยู่เจ็ดวิน เลขวินเจ็ดวิน เจ็ดวินเลขวิน ไผบ่มักผู้จับให้ก็จับเองก็ได้เด้อพี่น้องเด้อบ่ว่ากัน จัดกันเอง ถ้าผู้ก็จับว่าเขาเนาะกันไปจับเองก็คือไปวินน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปวินก็ติดแล้วคือจับกันเองนั่นแหละ เอาไปวินคือไปจับเอง วิ่ง เอาไปวิ่งคือเอาไปจับเอง วิ่ง เจ็ดศูนย์ รูด รูดเจ็ดศูนย์ วิ่งรูดเจ็ดศูนย์บ่มีตัวเด่นนะเอามันซ้ำกันนะคันเด่นนะ ตัวเด่นมันผลว่าออกไปออกตัวร่องเอามันจังกันเนี่ย เป็นอันหนึ่งเดียวกันหมด เลขระหว่างเลขวิ่งสองตัวนี่เป็นหนึ่งเดียว พอกันมับเลย เลขเคียงเลข จับวินก็เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดเก้า จับคู่ให้บ้านนี้จับคู่ จับคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ นี่จังเสร็จแล้วมันสิมีสามตัวมีสี่ตัวนำเนาะ เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง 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 หนึ่งสอง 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 เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสองสาม สองสาม เจ็ดคู่พี่น้อง <coughs> เจ็ดคู่เจ็ดคู่ สามตัว สามตัวมี สามชุดเด้อย่างละสามชุดเด้อพี่น้องเด้อ อยากหลายจักหน่อยเที่ยวนี่สามตัว บางเที่ยก็สามชุดบางเที่ยก็สองชุดเนาะ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ แปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เลขสามตัวก็จัดให้ไปเนาะสามตัวสี่ตัวเนาะ จัด บางๆไปเลยพี่น้องเนี่ยขันมักก็จัดนักเลย สามตัวสี่ตัวมีสิทธิ์แตกได้คือกัน ของบ่แน่นอนเนาะ สี่ตัว สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง อย่างละสี่อย่างละสามหางพี่น้อง เจ็ดศูนย์หนึ่ง พี่น้องผู้ใดเอาไปเบิ่งก็พิจารณาดูเบิ่งเด้อ ตัวใดมักกะจัดตัวใดขัดกะผ่าน ปู่ขุน ให้เป็นแนวทางได้นี่เด้อ หาคา ปลาทูคา ขนมไปลงลำโรงเรียนคาชุดนักเรียนเด้อเปิดเทอมแล้วบ่แม่นบ่ เปิดเทอมแล้วได้ยินผู้ว่าได้คาชุดนักเรียนแล้วก็มี อยู่รายการหยังบุก็เลยก็ลืมแล้วล่ะอยู่เล่าวๆนี่ละมันจังเป็นเล่า สามัคคีคือมันเล่าพัฒนาคือมันห้าน้อยนี่ในกลุ่มนี่ละคือมันรัฐบาลก็บ่จักดอกของปู่ขุนนี่ละ เห็นคอมเมนต์มาอยู่ว่าได้ ค่าชุดนักเรียนให้หลานอยู่ว่าซั่น พี่น้องทั้งสปป.ลาวเป็นจังไดติดตาม ของปู่ขุนอยู่บ่ ติดตามกับคอมเมนต์มาให้เบิ่งในเด้อให้เห็นในเด้อ เห็นมีผู้คอมเมนต์มาขอบใจมาผู้หนึ่งอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เห็นบ่เห็น คอมเมนต์มาให้แน่คันผู้ติดตามผู้เบิ่งอยู่ก็ได้ มีโชคมีลาภกันบ่ พี่น้องทั้งสปป.ลาว มีทั้งลาวพัฒนามีทั้งลาวสามัคคีเด้อลาวไรวันมีเด้อ ติดตามเบิ่งแล้วก็เขาเบิ่งแล้วก็สิรู้จักดอกสิเห็นดอก พี่น้องทั้งสปป.ลาวก็ได้ มีสองรายการของสปป.ลาว มีลาวพัฒนากับลาว ไรวันน่ะลาวสามัคคีลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี เด้อพี่น้องเด้อ สองทุ่มครึ่ง เริ่มทำงานเริ่มทำการ ชุมือ ของลาวไรวัน ลาวพัฒนาก็มีจันทร์พุธศุกร์เนาะพี่น้องก็เข้าใจเนาะ ห้าน้อยก็มีทุมือ พี่น้องทั้งสปป.ลาวผู้ใดเบิ่งกะคอมเมนต์มาให้เห็นได้เห็นแล้วเห็นผู้คอมเมนต์มาแล้ว ที่มันลาวนั่นละลาวพัฒนานั่นละเบิ่งส่งคอมเมนต์มาแล้วพี่น้องทั้งสปป.ลาว ผู้ใดเข้ามาติดตามก็ให้โชคดีกันทุกคนเด้อมันหมันกันทุกคนเด้อ พี่น้องทั้งสปป.ลาวก็ได้ เมืองไทยก็ดี ผู้ใดติดตาม ให้ร่ำให้รวยกันทุกคู่ทุกคนนั่นละ ถึงปีใหม่ก็ได้ป้ายแดง เอาบ่หลายใหญ่ห่าง มื้อนี้ ของวันที่ยี่สิบสี่แล้วพี่น้องแล้ววันพุธที่ยี่สิบสี่ จัดแล้วเขียนแล้วลงเป็นอักขระ ลงเป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว ของวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมหกหกของปู่ขุน เดี๋ยวสอง สองเล่าของบึงกาฬกับเซียนนาดีเดี๋ยวตามหลังไปตามหลังมา เลขเคียงบนรางก็มี ศูนย์หนึ่งสองสี่ ห้าเจ็ดเก้า เลขวิ่งลูดเจ็ดลูดศูนย์นะพี่น้องเด้อ จับคู่ให้เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองสาม สามตัวก็มี เก้าเจ็ดศูนย์ แปดเก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ตัวก็มี สี่เก้าเจ็ดศูนย์ สี่แปด เก้าศูนย์สี่เจ็ดศูนย์หนึ่ง บัดนี้ก็มาเบิ่งกลมพี่น้อง มาเบิ่งกลมเบิ่งตัวร่องตัวเก่งได้อบัดนี้เด้อ บอกไปแล้ว ตัวคู่บอกไปแล้วจับคู่บอกไปแล้ว กลมเด่น ฟัน ฟันล้านเจ็ดศูนย์ ตัวร่อง เก้าศูนย์ สี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ตัวร่อง มีสามตัวนี่กัน ตัวกันตัวกันทั้งหมดมีเจ็ดคู่พี่น้อง ตัวฟันเจ็ดศูนย์เลย ขาบกันมาเลยระวังหลุด กอดข้อกันมาเลยขาบหางกันมาเลยเนาะ ฟันล้านพี่น้อง ตัวเก่งกลมตัวเก่งกลมให้สามตัว เก้าเจ็ดศูนย์ ตัวร่อง ร่อง อันนี้กะ ตัวเก่งคือกันล่ะพี่น้อง สี่ตัวเก่ง สี่ตัวร่อง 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 ของวันที่ยี่สิบสี่พี่น้อง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก เบอร์โทรว่าได้ลงหลายมือละ ศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เบอร์โทรนี่ลงให้ เอา เลขเอานั่นมาไผสิเป็นสำนักเด้อเอาเลขมาสิปล่อยให้เป็นแอดมินให้เด้อ ศูนย์หกสามศูนย์เก้าหนึ่ง ให้ผู้ใดมีเลขดีๆเด็ดๆก็ส่งมา เจ็ดเจ็ดห้า แปด ปู่ขุนสิเป็น แอดมินให้เป็นสะพานบุญต่อให้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่หวง เลขบ่ห่วงเบอร์ว่าเออเจ้าของ อยากเอาออกอากาศเบิ่งเด้ว่าซั่นคันแม่นๆส่งมาเลยโทรมา คันที่โทรมาถามเลขถาม ต่อว่าได้เว้ากับปู่นั่น มันจังขังกะซ้ำเก่า เว้ากับเบิ่งกะอันเดียวกันโตเก่าบ่มีผู้มาแอบแฝงบ่มีผู้มาแอบอ้างดอก ไผสิมาแอบอ้าง แอบอ้างก็เบิ่งเอา คันบ่แม่นชื่อแม่นเสียงบ่แม่นลายมือบ่แม่น ลงเขียนให้เห็นก็แม่นเขาเจ้ามาแอบอ้าง ก็มีแอดมินเขาเจ้าเอาไปออกอยู่แต่ว่าเขาเจ้าก็เขียนเอา เขาเจ้าบ่ได้สัมภาษณ์แล้วปู่บ่ให้สัมภาษณ์แล้ว เอาไปเขียนเอา หลายช่องอยู่ดอก ก็ ติดตามเอาเด้อเบิ่งเอา คันอยากรู้จักจัง คักๆก็เขามาเบิ่งช่องปู่คุณโดยตรงนั่นละ ช่องแอดมินเพิ่นก็ เขียนเอา ก็เขียนนำปู่ไปนี่ละปู่เขียนตัวใดเพิ่นก็เขียนตัวนั้นล่ะเพิ่นก็เขียนเอาจดเอาเพิ่นบ่สัมภาษณ์บ่ให้สัมภาษณ์เพิ่นแล้ว คันอยากได้ยินฟังเสียงคักๆชัดๆก็คือ เขามาเบิ่งช่องสิบหกพารวย channel กับช่องตาขุนพารวยเด้อ ให้ติดตามกันคักๆชัดๆเจนๆ เพราะว่าลาวไทยน้อย อยู่นี่อยู่สองช่องนี่ ขันของ สำนักอื่นก็มีหลายสำนักอยู่ที่เขามารัฐบาล เอาเมื่อนี้ก็ ของวันที่ยี่สิบสี่ที่สิเหิงในมือเอื้อนนี่ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน เฮงๆปังๆกันเด้ออาจสิแตกแล้วเด้อแตกล้านนั่นล่ะพี่น้อง มืออื่นแตกแน่นอน ของปู่ขุนลาวพัฒนา ที่ก็คือเห็นนี่ละตัวกลมตัวเด่นก็ได้ ฟันตัวเดียวเกียรศูนย์ ตัวร่องก็สี่ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ม้วนนั่นก็เป็นตัวกัน สามตัวก็คือกลมคือสี่ตัวก็คือกลมนั่นแหละพี่น้อง ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนสุขๆมันหมานเด้อแห้งๆปังๆร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนเงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจนกัน พ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดี